เราไม่ได้ไปดู เพื่อหาอะไรนะเราไปดูเพื่อคายอะไรออกมามากกว่า เชื่อไหมครับผมดูหนังแล้วอินมาก ผมขับรถไปที่ออสการ์อพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับทำไมถึงรู้จักออสการ์อพาร์ตเมนต์เพราะว่าตอนม.1 ตอนม.1 ม.2 ไปดูหนังที่โรงหนังออสการ์ไม่ใช่หนังที่ผู้หญิงเซ็กซี่ไง
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับรายการหยิบหนังมานั่งคุย รายการที่จะพาทุกท่านไปเปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับภาพยนตร์จากอาจารย์สาขาต่างๆ แล้ววันนี้เราอยู่กับอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์ อาจารย์แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับผมไชยันต์ ไชยพรนะครับจากรัฐศาสตร์จุฬาภาควิชาการปกครองสวัสดีครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะว่าปกติแล้วอาจารย์ชอบดูหนังแนวไหนมากที่สุดคะแล้วก็มีเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงชอบดูหนังแนวนี้
คือมันแล้วแต่ช่วงอายุนะครับถ้าจะถามว่าที่สุดเนี่ยมันคงจะลำบากเหมือนกันนะแต่ว่า เอาเป็นว่าปัจจุบันใช่ไหมฮะหรือว่าจะเอาแบบว่าช่วงไหนอะไร
ได้เลยค่ะ
เหรอคือ เฮ้ยเวลาผมจะดูหนังเนี่ยผมจะดูเพื่อคลายความเครียด จากที่ทำงาน ผมไม่ได้มาดูเพื่อจะสร้างตัวเองให้เป็นมีสาระเป็นปัญญาชนที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์หนังนะ และอย่างหนึ่งการดูหนังเนี่ย มันต้องใช้เวลาแล้วก็บางทีสมัยก่อนต้องใช้เงินสมัยนี้ก็ต้องใช้เงินเป็นสมาชิกนู่นนี่นั่นใช่ไหมเอาเป็นว่าผมชอบดูหนังบู๊ แอคชั่น
ค่ะก็แล้วมีหนังเรื่องไหนที่อาจารย์ประทับใจมากที่สุดไหมคะ
คือใช้คำว่ามากที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียกว่า หนังคงน้อยใจหลายเรื่องนะครับเอาเป็นว่า ขณะนี้ นั่งคุยกับแพรเนี่ย ผมคือคนเราเนี่ยบางทีโอเคชอบหนังแอคชั่นหนังแบบ ใช้ความรุนแรงเนี่ยนะครับ มันก็แล้วแต่ช่วงเวลาว่าหนังเรื่องไหนมันโผล่เข้ามา มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเวลาเราเดินไปไหนมาไหนมันเราจะมีหนังประจำตัวอยู่ในใจอยู่เสมอนะผมว่าทุกคนก็คงเป็นนะ หรือเรามีซาวด์แทร็กสำหรับตัวเราเองที่เราคิดว่าขณะเนี้ยเรากำลังจะเจออะไรแล้วมีเสียงเพลงอะไรขึ้นมา พอเราดูหนังให้จนเราเป็นส่วนหนึ่งของหนัง เราไม่มีไอ้ความเป็นโลกความเป็นจริงเท่าไหร่ ถ้าถามว่าหนังแบบแอคชั่นอะไรที่ขณะนี้ที่นั่งอยู่กับพวกเราแล้วรู้สึกแวบขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมก็คงต้องตอบว่า Gladiator
อืม ค่ะ
ชอบไปแบบพวกแบบใช้ดาบแล้วใช้แบบเขาเรียกการรบแบบโรมันอะไรเงี้ยนะครับชอบแบบนั้น
Tell me your name.
My name is Maximus Decimus Meridius, commander of the armies of the North, loyal servant to the true Emperor, Marcus Aurelius, father to a murdered son.
ค่ะแล้วก็อาจารย์ให้ความสำคัญกับอะไรคะในเวลาที่เราจะตัดสินใจดูหนังสักเรื่องหนึ่งอย่างเช่นจะเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นตัวบทหรือว่ายังไงคะ
โอ้โหถ้าตอนสมัยผมวัยรุ่นมศหนึ่งมศสองเนี่ยผมให้ความสำคัญกับตัวแสดงว่าถ้าแบบ อย่าลืมนะผมต้องย้ำมศหนึ่งมศสองเนี่ยมันกำลังวัยรุ่นนะครับฮอร์โมนกำลังแตกซ่านเนี่ย ผมก็จะไปตามดูไอ้หนังที่มันจะมีดาราโป๊ดาราสาวๆอะไรเงี้ยนั่นมันคือวัยแบบนั้นแหละไม่ทราบตอนแพร วัยแบบนี้เนี่ยชอบดูพวกผู้ชายหรือผู้หญิงแบบอะไรที่มันเซ็กซี่ไหมล่ะแล้วอันนี้แล้วแต่เพศสภาพเรา
หนูดูหนังวัยรุ่นทั่วไปค่ะ แบบ
จนแบบนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไปนว่าถ้าถามว่าดูหนังเนี่ยดูเพราะดาราไหมเคยช่วงหนึ่ง เฉพาะช่วงนั้นนะช่วงที่แบบนมแตกพานเนี่ยนะครับก็จะดูแบบดาราแบบ สาวเซ็กซี่ ไม่มีชื่อเสียงหรอกแต่ขอให้มันเซ็กซี่แต่ตั้งแต่หลังๆมานี่ไม่ใช่แบบไปตามดูเพราะดาราเด็ดขาดเพราะว่าเรา มักจะได้ยินว่าหนังเรื่องนี้สนุกแต่ไม่ได้บอกหนังเรื่องนี้เช่น หนังเรื่องนี้คนนี้เล่นแล้วต้องตามไปดูตลอดแบบไม่อันนี้ไม่ใช่ผม
แล้วมีหนังเรื่องไหนที่อาจารย์ดูแล้วรู้สึกว่าผิดหวังมันไม่เป็นไปตามที่คาดบ้างไหมคะ
ผมเป็นคนไม่ดูหนังเยอะไง ถ้าดูหนังเยอะเนี่ยเหมือนคุณไปร้านอาหารดูชิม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 ก็ต้องมีผิดหวังใช่ไหมไอ้ของผมเนี่ยมันต้องรอรออะไรรอมีคนบอกว่าอันเนี้ยแม่ดีจริงๆนะ เพราะว่าผมบอกแล้วไงจะดูหนังมันต้องใช้เงินสมัยก่อนเนี่ยนะครับหรือสมัยนี้ก็ตามเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องมีแผ่นซีดีมีอะไรซื้อใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ค่อยผิดหวังอ่ะ แล้วอย่างหนึ่งเราไม่ได้ไปดู เพื่อหาอะไรนะเราไปดูเพื่อคลายอะไรออกมามากกว่า คลายเครียด
ใช่ค่ะแล้วก็ในมุมมองของอาจารย์ถ้าเทียบระหว่างหนังไทยกับหนังฮอลลีวูดหรือว่าหนังประเทศอื่นๆเนี่ยมีจุดแข็งหรือจุดอ่อนยังไงไหมคะ
คือหนังไทยเนี่ย มันก็คือเราก็ฟังภาษารู้เรื่องเนี่ยหนึ่งนะครับไม่ต้องไปดูซับไตเติลนะ หรือไม่ต้องดัดจริตทำเป็นฟังภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสออกเนี่ยภาษาไทยเนี่ยของเราโอเค แล้วก็ภาษาไทยเนี่ยหนังไทยตอนโหผมดูมาเรื่องหลายเรื่องนะครับเรื่องลูกทาส หนังเรื่องเงินเงินเงินเนี่ยหนังใช้ได้ทั้งนั้นเลย นะครับแต่ว่าฮอลลีวูดโอ้โหฮอลลีวูดไปเทียบอะไรกับเขาล่ะ เขามีทุนเยอะมีอะไรเยอะนะครับแล้วประเทศมันใหญ่ขนาดนั้นมันจะเอาดาราให้เสมือนจริงอะไรแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่าแพรถามว่าก็เปรียบเทียบมาแล้ว จุดแข็งจุดอ่อนใช่ไหม เอ้าหนังไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วอย่าไปเลียนแบบเขาเลยดีกว่า ถ้าทำเป็นแบบ เนื้อเรื่องก็ควรจะเป็นเนื้อเรื่องของเรา ถ้าเรา อย่างฝรั่งเขาทำหนังอวกาศได้อะ เราอย่าได้อุตริทำเลยเพราะ มันดูแล้วมันย้อนแย้งเจ้าคนก็ไม่รู้นะเราก็ต้องทำหนังแบบประเภทแบบเชื่อผีสีผีสางนางไม้แม่นาคพระโขนงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็พวกแบบ เคยดู หนังเรื่องบุปผาราตรีไหม
เคยเคยค่ะ
โอ้โหนั่นแบบผมชอบมากเลยนะครับคือมันเปลี่ยนแนวเลยเราไปดูแล้วเราผมถึงขนาดนะ คือในหนังเรื่องบุปผาราตรีเนี่ย มันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น มีเรื่องนักศึกษาเนี่ยผู้หญิงนี่แหละนะครับท้องเทิงอะไรพวกนี้นะ เสร็จแล้วมันก็จะมีห้องนะครับสุดจะ609หรือไงเนี่ย เชื่อไหมครับผมดูหนังแล้วอินมาก ผมขับรถไปที่ออสการ์อพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับทำไมถึงรู้จักออสการ์อพาร์ตเมนต์เพราะว่าตอนม.1 ตอนม.1 ม.2 ไปดูหนังโป๊ที่โรงหนังออสการ์ไม่ใช่หนังโป๊ที่หนังที่ผู้หญิงเซ็กซี่ไง คุณคิดดิตั้งแต่ม.1 ม.2 นะออสการ์อพาร์ตเมนต์มันอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว มันอยู่มานานมากเลยเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่มานานมากเลยนะและคนที่ทำเรื่องบุปผาราตรีก็ยังอุตส่าห์เอาไอ้ออสการ์อพาร์ตเมนต์เนี่ยมาเป็นตัวเดินเรื่อง พอเรารู้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ไหนเราก็ไปเลยขับรถแล้วขึ้นไปที่ชั้น6เนี่ยนะครับ แล้วพอเปิดลิฟต์มาเนี่ยมันก็จะมีตาแก่ลุงเลยไม่รู้แบบมายืนทำท่าเหมือนผีจริงๆคืออย่างนี้จากหนังก็ผีจากในอพาร์ตเมนต์เนี่ยคนก็มายืนตรงหน้าลิฟต์ที่เราจะออกก็ มันเหมือนกับหนังเรื่องนี้มันเป็นหลอกหลอนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตลอดเวลาแล้วผมชอบเพราะว่า คนคิดนะครับคนคิด เรื่องมุกอะไรต่างๆเนี่ย มันเก่งจริง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรรู้เปล่าแหยมยโสธร
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหม่ำจ๊กมกเนี่ยจะทำอะไรให้มันตลกเช่น มีตอนนึงเนี่ย ให้แบบไอตัวละครตัวหนึ่งไปตายอยู่ในห้องน้ำที่แบบอุราตายอะไรอย่างเงี้ยจะไม่รู้ป่ะ
เคยเห็นค่ะแต่ว่าเกิดไม่ทันเท่าไหร่
แล้วเขาก็ใช้มุกพูดผิดๆถูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ใช้สอนหนังสือไปด้วยนะ อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นผมว่าถามว่าหนังไทยเนี่ยเราก็เหมือนกินข้าวไทยแล้วก็เข้าถูกปากมึงเป็นคนที่ไหนคุณภูเก็ตก็ต้องพวกแกงเหลืองคั่วกลิ้งนะครับหมูฮ้อง อะไรมันก็ถามว่าจุดแข็งก็คือว่าเราก็คือกินได้ง่ายนะครับ
อืม อืมค่ะก็จะมาคำถามในส่วนต่อไปนะคะคำถามแรกก็คืออาจารย์คิดว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดแนวคิดทางการเมืองได้ดีแค่ไหนคะ
ก่อนที่จะพูดถึงการเมืองเนี่ยนะครับ เราต้องพูดถึงว่ามันถ่ายทอดความคิดอะไรได้แค่ไหนไม่ต้องเป็นเรื่องการเมืองก็ได้ เป็นหนังก็ดีนะครับแม้กระทั่งแต่ก่อนสมัยกรีกโบราณเนี่ยนะครับเราย้อนกลับไปสมัยนู้นเพราะอาจารย์ก็ศึกษาเรื่องกรีกโบราณมันไม่มีหนัง แต่มีละครเนี่ย เพราะฉะนั้นการไปทำละครเนี่ยในภาษาปรัชญาการเมืองหรือภาษาปรัชญาเขาเรียก mimesis นะครับก็คือว่าเราพยายามเลียนแบบเรื่องราวต่างๆแล้วก็เอามาทำอีกครั้งหนึ่งทำซ้ำเช่น เขียนเรื่อง แม่นาคพระโขนงแม่นาคพระโขนงถ้าเป็นเรื่องสมมติถ้าเป็นเรื่องจริงก็เราก็มาเขียนแล้วก็เอาไปเล่นเป็นละครใช่ไหมของกรีกเนี่ยเขาก็เรียกการลอกเลียน เรื่องราวของมนุษย์ให้ทำถ่ายทอดซ้ำโดยการเราแสดงขึ้นมาเนี่ย ก็คือเขาเรียก mimesis เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นชมรมภาพยนตร์ของคุณเนี่ย รักคนรักหนังเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษากรีกถ้าอาจารย์เป็นคนเป็นพระ เป็นแบบเจ้าอาวาสมาเจิมเปิด ชมรมเนี่ยก็จะบอกโยมใช้คำว่า philomimesis ไหมนะครับชมรมคนรักภาพยนตร์วงเล็บ philomimesis เพราะมันก็จะรวมถึงหนังละครดนตรีอะไรหมดเลย แน่นอนนะครับมันคือการพยายามจะเอาเรื่องที่เราประทับใจในชีวิตจริงเนี่ยมาทำมานี้เวลาทำมันก็จะเสริมเติมแต่งนู่นนี่นั่นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเนี่ย มันสามารถสะท้อนเรื่องราวโดยเฉพาะ ธรรมชาติมนุษย์ เราจะเอาธรรมชาติมนุษย์ส่วนไหนมา ขับออกมาให้เห็นเนี่ยใช่ไหมถ้าหนังบูก็ต้องความแบบกล้าหาญ วีรบุรุษนะครับเพราะคำว่าฮีโร่เนี่ยถ้าหนูคิดภาษากรีกลึกๆมันก็จะผูกคำว่าเอรอส เอรอสแปลว่าความรักฮีโร่คือ วีรบุรุษเนี่ยคือคนที่รักอะไรมาก จนตายได้ เช่น ถ้ากูไม่ได้แกงเหลืองอันนี้กูฆ่ามึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นวีรบุรุษแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมถามมันถ่ายทอดได้ เพราะมันถ่ายทอดชีวิตมนุษย์ได้มันก็ถ่ายทอดการเมืองได้เพียงแต่จะเอามุมไหนมาไง
ค่ะ มีภาพยนตร์เรื่องไหนที่อาจารย์คิดว่า สื่อถึงอุดมการณ์ทางการเมืองได้ดีที่สุดใช่ค่ะ
มากที่สุดอีกแล้วเหรอ จะถามอะไรแบบนี้ได้มากที่สุดเนี่ยคือ คนเราเนี่ยนะครับถ้ามีความเป็นธรรมในจิตใจเนี่ยเราก็จะไม่รักใครมากที่สุดเราจะไม่ได้เกลียดใครมากที่สุดเราต้องเกลียดทุกคนเท่าๆกันใช่ไหม รักก็ต้องรักเท่าๆกันเนี่ยทีนี้ถามว่าหนังเรื่องไหนเหรอ ผมว่า ไม่มีหนังเรื่องไหนที่หนังที่แบบพยายาม จะเป็นหนังการเมืองนะครับเช่น ด็อกเตอร์ชิวาโก้ นะ อีกหนังอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ชื่อ1900นะครับเป็นหนังอิตาเลียนเนี่ย มันไม่สามารถสะท้อนการเมือง ได้มากที่สุดเพราะมันขึ้นอยู่ว่าจะสะท้อน ปีกไหนของการเมืองออกมาเช่นจะปีกขวาปีกซ้าย นะครับ จะสะท้อนความเป็นอนุรักษ์นิยม จะสะท้อนหรือจะวิพากษ์อะไรมันก็แล้วแต่ไงเพราะฉะนั้นก็บอกไม่ได้ว่าอันไหนที่สุดนะครับแต่ว่าจะบอกต้องเรียนตรงๆว่าอาจารย์ไม่ค่อยชอบดูหนังไอ้พวกการเมืองเพราะหนังการเมืองมันจะมีบทพูดเยอะเปล่า ชอบบู๊แอคชั่นชกต่อยฆ่านะครับพวกอะไรนะ จอห์นวิก รู้จักไหม จอห์นวิก
รู้จักค่ะ
แล้วก็แจ็คริเชอร์อะไรพวกนั้นนะ พวกนี้ดูแล้วมันคลายเครียดไง ชกไม่ต้องไม่มีอะไรสลับซับซ้อน ตีกันชกกันรู้เลยนี่พระเอก ว่าเดี๋ยวมันต้องถูกทำร้ายเดี๋ยวมันต้องกลับมา เนี่ย
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ อาจารย์คิดว่าแนวคิดทางปรัชญาของนักคิดอย่างเพโดร ฮอบส์ ล็อกหรือมาร์กซ์ปรากฏในภาพยนตร์สมัยใหม่บ้างไหมคะ
โอ้ปรากฏเยอะแยะเลยคือบางทีคนเขียนบทหรือว่าไอ้ผู้กำกับเนี่ยมันก็ไม่รู้ตัวของมันเอามาจากไหน มันฟังเข้ามาอีกทีนึงแล้วมันก็ดีไม่ทีนี้เวลาเราพยายามจะถ่ายทอดธรรมชาติมนุษย์ในบางมุมเนี่ย ประเด็นเมื่อนักคิดอย่างที่หนูไป ให้เพื่อนเขาเขียนมาให้บทนี้ใช่ไหมฮอปอะไรพวกนี้หนูก็ไม่รู้จักหรอกใช่ไหม ถ้าหนูทำการบ้านจริงหนูก็จะรู้จักแต่นี้หนูก็พูดตามๆเข้าไปเนี่ยนะครับเหมือนคนแสดงอ่ะ พูดบทนู้นบทนี้เป็นหมอจริงๆไม่รู้เรื่องเลยแม่ทีนี้เวลาพวกคนเขียนบทละครหรือว่าทำบทภาพยนตร์เนี่ยมันพยายามจะเอาธรรมชาติมนุษย์ออกมา มันหนีไม่พ้นหรอกนักคิดพวกนักปรัชญาการเมืองมันศึกษาธรรมชาติมนุษย์ในรูปแบบต่างๆมาเยอะแยะแล้ว ยังไงก็หนีไม่พ้นมันก็จะมี พวกทำหนังชุดแบบประเภทหนึ่งที่เรียกว่าไม่รู้หรอกว่าฉันเอาอันนี้มาจากใคร แต่ฉันก็คิดๆแล้วคนเขาเล่าให้ฟังมา แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งคือไอ้คนประเภทนี้ที่ไม่รู้นะแล้วก็ทำหนังออกมาแต่ไปตรงกับฮอบตรงไปกับอะไรที่หนูพูดเนี่ยใช่ไหมฮะทีนี้ มันรู้ได้ไงว่าตรง ถ้าหนูไปดูเนี่ยหนูไม่รู้หรอก มันต้องไอ้พวกนี้ไปดูแล้วก็บอกเฮ้ยเหมือนที่อาจารย์ไชยันต์สอนเลยมันฮอบสิว่าไอ้นี่มันมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนดูจะต้องมีความรู้ถึงจะไปเข้าใจตรงนี้ ใช่ไหมฮะ ไอ้ตรงนี้พอพูดแบบนี้แล้วเนี่ยคนที่ไม่มีความรู้เรื่องปรัชญาการเมืองแล้วพอไปฟังอาจารย์ปรัชญาการเมืองมันวิจารณ์หรือบอกนี่นิชเช่อะไรต่างๆไอ้พวกคุณก็เลยต้องละทิ้งจากการศึกษาบัญชี ละทิ้งจากการศึกษาวิทยาศาสตร์ไหนมานั่งดูก็จะได้ศึกษาหนังได้พูดแบบพูดถึงหนังได้แบบนั้นแบบนี้อยากทำเลย เราก็ถามสิมีไหมถามอาจารย์บัญชีว่า ดูหนังแล้วมีหนังอันไหนที่มันได้ความคิดแบบบัญชีไปอยู่ในนั้นใช่ไหม อีกประเภทหนึ่งที่น่ากลัวมากเลย พอหนังขึ้นป๊อปนะแล้วก็มีคำพูดนะของนิเช่แล้วก็ลงเนี่ยคำพูดจุดๆๆแล้วก็นิเช่คำพูดอันนี้นะ ฟูโก้แต่เข้าไปดูนะไม่มี พยายามเขียนว่ามีแต่จริงๆทำไม่ได้ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าทำไม่ได้อะคนดูต้องมีความรู้อีก คนดูโง่ๆเนี่ยก็เห็นว่าหนังเรื่องนี้นิเช่เพราะอะไรโอ้แม่เอาชื่อเอาอะไรมาเขียนว่าเนี่ยโอ้โหคำพูดโปรยเนี่ยนะ อย่าไปดูให้มันเครียด ดูให้มันผ่อนคลาย เนี่ยถามผู้ชายพวกนี้เขาไม่ดูหนังบู๊หรอก ทุกคืนเนี่ยเขาก็ไปดูเปิดไอ้หนังโป๊ดูหมด ต่อไป
ค่ะต่อไปนะคะภาพยนตร์สามารถมีอิทธิพลต่อมุมมองทางการเมืองของผู้ชมได้จริงหรือไม่ มีตัวอย่างใดที่อาจารย์คิดว่ามันเกิดผลกระทบจริงๆในสังคมบ้างไหมคะ
จริงสิครับจริงเอาแค่หนังปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยถ้าแบบหนังฝรั่งเศสถ้ามันไปเอา ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสที่หลอกลวงมาเนี่ยแล้วคนดูเนี่ยก็เห็นแล้วบอกโอ้โหแบบเลวทรามแบบกษัตริย์นางมารีอังโตเนต คือเพื่อมันถามว่าต้นตอเนี่ยคนทำหนังมันไม่ได้คนไปเขียนประวัติศาสตร์มันเสือกไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์เทเจประวัติศาสตร์ปลอมจริงนะไม่รู้ก็เอามาแล้วด้วยความสามารถในการเร้าอารมณ์ของคนทำหนังเนี่ย มันก็เลยทำให้คนไปดูเนี่ยก็บอกโอ้โหแย่จริงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้อันตรายอันตรายสองอันเลยนะหนึ่งไอ้คนเขียนประวัติศาสตร์ก็เฮงซวยใช่ไหมไอ้คนทำหนังเสือกเก่งอีก <laughs> อันนี้มีอิทธิพลเลย หนังทำหนังเรื่องไหนเหรอเยอะไปหมด เยอะไปหมดเลย
ค่ะต่อมานะคะ ในยุคที่สื่อถูกควบคุมหรือกำกับโดยรัฐภาพยนตร์สามารถเป็นเครื่องมือของการต่อต้านทางการเมืองได้อย่างไรคะ
นี่ถามมาในประเทศไทยเหรอ
ในประเทศไทยได้ค่ะ
โอ้ยในประเทศไทยไปกับสื่อเสืออะไรแล้วมันไปกำกับที่ไหนล่ะปะโถเอ้ยขนาดอะไรนะ เด็กห้ามดูก็ไม่มีจริง นะหนังเรื่องนี้ต้องอายุ13ขึ้นไปที่บ้าน คุณยายปล่อยลูกหลานดู แล้วคุมเคิมอะไรไม่มีประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ข้ามถนนม้าลายข้ามรถก็ไม่จอดอย่ามาถามคำถามแบบฝรั่ง อย่ามาคำถามแบบประเทศรัสเซียหรือจีนหรือแบบประเทศ ไอ้นั่น ประเทศไทยนี่มันฟรีหมดไอ้หนังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ใช่ไหม คุณดูอะไรก็ได้อ่ะ
ต่อมามีหนังเรื่องไหนที่อาจารย์อยากจะแนะนำให้ผู้คนดูไหมคะเกี่ยวกับแบบปรัชญาด้านการเมือง
เอาอีกแล้ว เอางี้ คุณเอาขอไลน์ผมหรืออีเมลก็ได้นะครับแล้วก็บอกเขาใครเปิดกว้างเลยนะ บอกว่าในช่วงอารมณ์นี้อาจารย์มีหนังอะไรเนี่ยอารมณ์เขาต้องบอกมาด้วยดิ ตอนนี้หนูเบื่อ นะครับบอกตอนนี้ผมหนู อิ่มข้าวมากเลยมีอะไรหนังอะไรที่ดูแล้วมันจะไม่ช่วยย่อยอะไรเงี้ยอันนี้ดีกว่าอย่าไปบอกแบบนี้มันกว้างไป ถูกป่ะล่ะ คือ คนมาหาหมอ คุณเป็นโรคไส้ติ่ง คุณเป็นโรคหวัดแล้วผมบอกให้ไปกินยาตัวเดียวกันหมดได้ไงอ่ะ ผมกำลังพูดถึงหนังในฐานะเป็นยาป่ะ ใช่ไหม หนังจะช่วยอะไร
ก็ช่วยให้รู้สึกดีได้นะคะ
รู้สึกคือปรัชญาหนังที่สะท้อนปรัชญาการเมืองทำให้รู้สึกดี
ไม่ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกดูหนังแบบว่าจากอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าดูหนังแล้วให้มันรู้สึกคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ถ้าภาพรวมก็คือจะสามารถรู้สึกดีได้
คือผมอ่ะ อยู่กับตำรับตำราผมทำงานตลอดเวลาผมก็อยากดูหนังที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ถ้าชีวิตคุณปกติคุณเนี่ยทำงานแบบไม่คิดอะไรเลยเช่น รับอะไรคะ อ๋อ มันทอดมันบด มันคุณไม่ได้ออกกำลังกายสมองเลยแล้วคุณยังมาดูหนังโง่ๆอีกใช่ไหมก็ไม่ถูกผมว่าต้องดูหนังโง่ๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการบริหารสมองหลังจากที่คุณออกกำลังทำงานด้วยแรงงานใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องการบริหารสมองเช่นอยากได้หนังซับซ้อน
อืม
อ่ะก็แบบนึง หรือคุณเป็นคนที่บอกว่าผมไม่มีความรู้สึกอะไรผมตายด้านไปหมดอาจารย์มีหนังอะไรที่จะกระตุ้นความรู้สึกแบบนั้นให้ผมได้ไหมอ้าวผมบอกโอเคแล้วคุณเป็นเพศสภาพแบบไหนผมจะแนะนำมันมีหนัง คนที่เขาเป็นเกย์เนี่ยนะครับเขาไปดูหนังผู้ชายจูบผู้หญิงเขารู้สึกว่า ไม่อะไรกันวะก็เหมือนกับที่คนที่ไม่ได้เป็นเกย์ไปดูหนังผู้ชายจูบกันก็บอกว่าอะไรกันวะใช่ไหมเพราะ ถามตอบยาก แนะนำไปก็เดี๋ยว แย่นะพอแนะนำบอกอ้าวอันนี้นะเสร็จแล้วคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็มาดูแล้วผิดหวังนะที่คุณถามมาดูแล้วผิดหวัง
อ่าใช่ค่ะ
ใช่มันไม่ได้แนะนำกันไม่ได้ ถามให้เบอร์ไปให้ไลน์ไปบอกมีอะไรก็ อาจารย์อยากดูอะไรแบบนี้หรืออาจารย์ผมรู้สึกแบบนี้ผมอย่างนี้อาจจะพอได้อยู่
ค่ะก็คำถามมีประมาณนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาแลกเปลี่ยนความคิดกันในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับ ละมือ